ผีผีผีแห่ แห่เว้ย หรือว่าผมได้แล้ววะ
โอ้เฉียมันขึ้นยังไงวะวงก็บีบ
โอ้ผีเขียวผีแม่
เจอ
โอ้เชี่ยโตแล้ว โอ้เชี่ย สีแดง เชี่ย
มันมาทำเหี้ยอะไรกับตรงนี้เยอะแยะวะ
เพื่อนมาเพื่อนมา
เล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลย
Enemy dropping into the AO. Loadout drop headed your way. Remaining operators from that squad.
ข้างนอกมี
You're halfway there. Marking the rest of that squad on your tac map. Get.
ได้เพื่อนมาตัว
Get hunting.
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแตกแล้วก่อน
Load up. Mark the remaining operators from that squad. Hunt them down. เนี่ยข้างในข้างล่าง
ข้างหน้าพี่ โอ้ยบาซูก้าเรียกบาซูก้า
Friendly loadout drop on the way.
Rocket launcher เฉย
ดาว
โคตรเกรียน
ดาวสาม ได้สองเลย เฮ้ยมีทนายมาอีกตัวนึง ทันไหมทันไหม
We've located the rest of them. Your squad mates redeploying.
เฮ้ย
Well done.
มีพุกไหม
ไม่มีพี่แจ๊ค
ถัดมาว่า20
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
หลัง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 
Hostiles dropping into the area. Watch the skies. เฮ้ยสามวงแล้วว่ะ Your way.
เร็วจังวะ เฮ้ยมันเร็วจังวะเหลืออันเดียวเออสามตัว
อ๋อเกมนี้เออจริง
ดาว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  ดาวดาว
เพื่อร่วงสาม หมดแล้ว หมดแล้วจ้าไม่เคยเล่นแล้ว
ไป
ลงไปนรกไปแล้ว ไปยิงวัดนรกกันปะ
หน้าผมหน้าผม
ขับรถไปเลย
เราแล้ว
เข้ายิงผม
We've located the rest of them.
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยน็อก
ยิงให้ยิงให้ ก็แตกเหี้ยดาวไม่ดาว
ดาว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 
ต่อแตกหลายตัวแต่ว่าอยู่ ดาว
เออรอดเว้ย
มามึงมา ดาว
แม่งหน้าต่างกับชั้นล่างอ่ะมีสองตัว
หน้าต่างดาว
เนี่ยถ้าเล่นอย่างนี้ผมเล่นไม่ได้หรอกมันไกลจัด ไม่มีปืน
ได้
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. You're in the
ยิงมันยิงมัน สวย
Use your tac map. Mark the remaining operators from that squad. Hunt them down.
มันเอาปืนผมไปใช้ ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า ตัวดาวตัวดาวตัว
ต้องวิ่งชาร์จ ปล่อยเอา
Kill confirmed. We've located the rest of them.
ดาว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 
ไอ้เหี้ยโดนตันตัวเอง
ดาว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 
ลงไปช่วยแล้ว
โอ้นิดเดียว
ลูกสองลูกสอง
โดนตันแล้ว ดาวตัว โอ้โหลูกตอง
สวยสวย
นัดเดียวเลย มันมีลูกซองนัดเดียวด้วยนะ อู้สวย นี่อ่ะปืนพก
ตรงนี้ตรงนี้
ไม่มีคนนะ
สวย
ได้อยู่ได้อยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปิดแล้วยิงก่อน
ได้ ซื้อของได้
มีสลิงนะตัวเนี้ยเฮ้ยมีคนมีคนมีคน
อ้าวยังไม่โดนเลย ไอ้เหี้ยฝั่งนี้ก็มี เอ้ยเอ้ย